สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง เล่ห์ลวงรักต้องห้ามใน EP ที่ 25 กันค่ะ องค์หญิงเหอเต๋อได้พาฮองเฮากลับไปที่ตำหนัก และสั่งให้บอกกับฮ่องเต้ว่าไม่ได้พบกับปู้อินโหล ฮองเฮาจึงบอกว่าเซียวตั๋วกับตวนเฟยแอบติดต่อกันอย่างลับๆ เจ้าก็ยังจะช่วยเหลือพวกเขาอีกหรือ คิดไม่ถึงว่าฝ่าบาทจะมีน้องสาวอย่างเจ้า องค์หญิงก็บอกว่าฮองเฮาพูดไปเรื่อยเปื่อย ท่านออกจากวัดฐานซีอย่างยากลำบาก ท่านยังอยากจะกลับไปอีกหรือ องค์หญิงเหอเต๋อก็ขอตัวกลับ หลังจากนั้นอีหลานก็กล่าวเตือนฮองเฮาเรื่องของสู้หวาย ฮองเฮาจึงบอกให้อีหลานไปบอกกับสู้หวายให้ปิดปากให้ดี ถ้านางไม่เปิดปากใดๆ ฮองเฮาก็จะดูแลครอบครัวให้อย่างดี ทางด้านขององค์หญิงก็คิดตามคำบอกของฮองเฮาเรื่องที่เซียวตั๋วกับปู้อินโหลมีความสัมพันธ์กันอย่างสนิทสนม ถึงขนาดที่ยอมให้แหวนผู้คุมตาประทับกับปู้อินโหล แล้วนางก็คิดถึงข่าวลือที่ว่าปู้อินโหลมีความรักถึงขนาดยอมล่วงเกินฝ่าบาท คนรักของนางก็คือเซียวตั๋วแน่นอน ตัดภาพไปที่เซียวตั๋วซีหลางก็ได้รายงานทุกอย่างเกี่ยวกับปู้อินโหลให้เขาฟังจนหมด เขาก็สงสัยว่าปู้อินโหลคิดจะข่มขู่ฮองเฮาไปเพื่อเหตุใด แล้วเฉากงกงก็รีบมารายงานว่าเขาไปเจอถงอวินอยู่ที่โรงทอผ้า เขาสอบถามนาง นางก็ไม่บอกอะไร เขาคิดว่าพระสนมตวนคงจะปิดบังอะไรสักอย่าง เขาจึงบอกให้เซียวตั๋วไปดูสักหน่อย เซียวตั๋วก็รีบไปดูทันที พร้อมกับสั่งให้ซีหลางไปตรวจสอบโรงหมออีกทาง หลังจากนั้นเซียวตั๋วก็ไปถึงโรงทอผ้า เขาก็ได้ถามถงอวินว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าพระสนมได้รับความโปรดปราน สาวใช้ข้างกายก็ต้องตามไปอยู่กับนางด้วย แต่ทำไมเจ้าถึงต้องมาอยู่ที่นี่ล่ะ ถงอวินก็เล่าว่านางไม่ยอมร่วมหอ นางเลือกที่จะกินยาพิษ เพื่อทำลายตัวเองให้เสียโฉม แต่ข้าก็ทำตัวให้มีพิรุธ ฮ่องเต้จึงจับได้และสั่งให้ข้ามาอยู่ที่นี่ และพระสนมตวนก็ถูกส่งไปที่เรือนหลวงราชวงศ์ เซี่ยวตั๋วก็ถามอีกว่าแล้วในวันนั้นทำไมถึงไม่ลงจากรถม้าล่ะ ทงอวินก็บอกว่าในวันที่ไม่ลงจากรถม้าที่เขาเยี่ยนกัว ฝ่าบาทได้ซ่อนกองกำลังทหารเอาไว้มากมาย นางปกป้องท่านจึงไม่ลงจากรถม้า แล้วเซียวตั๋วก็ได้ถามอีกว่าทำไมนางถึงไปข่มขู่ฮองเฮาหลงอันล่ะ ทงอวินก็บอกว่าพระสนมต้องการจะหามือสังหารแทนท่านยังไงล่ะ หลังจากนั้นเซียวตั๋วก็กลับไปที่จวน ซีหลางก็มารายงานว่าพระสนมตวนถูกยาพิษ นางได้กินอาหารที่มีพิษทำลายหัวใจเข้าไป แล้วนางก็ไม่ได้บอกกับฝ่าบาท แถมยังเอาเงินยัดให้กับท่านหมออีก และในขณะเดียวกันฝ่าบาทก็ได้เรียกเซียวตั๋วให้เข้าเฝ้า ตัดภาพมาที่เรือนหลวงลู่หมิงเจียนเจีย ฮ่องเต้ก็สั่งโบยบ่าวไพร่จนตาย ปู้อินโหลก็บอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรผิด ฝ่าบาทก็บอกว่าเพราะพวกเขาไม่ฟังคำสั่งต้องถูกลงโทษ จากนั้นฝ่าบาทก็ได้มอบสร้อยคอไม้ชบาให้กับปู้อินโหล และสั่งให้นางใส่มันไว้ตลอดเวลา หลังจากนั้นฝ่าบาทก็ให้คนพาตัวพี่ชายของปู้อินโหลเข้ามา นางได้บอกกับฝ่าบาทว่าเขาเป็นแค่พี่ชายเป็นญาติเพียงคนเดียวของนาง แต่ฝ่าบาทก็ไม่ได้สนใจ เอากิจให้นางถือและจับมือของนางแทงพี่ชายของตัวเอง ปู้อินโหลนางก็ทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจ เซียวตั๋วที่เพิ่งมาถึงก็เห็นทหารยกร่างพี่ชายของพระสนมออกไป แล้วเซียวตั๋วก็สังเกตเห็นว่าฝ่าบาทนั่งวาดภาพอยู่จึงเข้าไปถวายบังคมรอรับราชโองการ แล้วฝ่าบาทก็ได้เล่าให้เซียวตั๋วฟังว่าเขารู้จักกับปู้อินโหลมานาน และรู้จักนางเป็นอย่างดี เพราะเขาเรียนอยู่ที่เรือนของราชครูปู้มาตั้งแต่เด็ก เขาแอบมองนางมาจนถึงวันที่นางถูกส่งตัวเข้ามาเป็นพระสนม เขาบอกว่าเขารักนางมากจนเข้ากระดูก แต่ว่านางกลับไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย แล้วฝ่าบาทก็ได้สั่งให้เซียวตั๋วมาอยู่เป็นเพื่อนกับพระสนมตวน เพราะเห็นว่าสนิทสนมกัน และยังเคยช่วยเหลือกันมาก่อน เซียวตั๋วก็ปฏิเสธ และอ้างว่ากลัวคนอื่นมองว่าเขาจะมาพึ่งบารมีพระสนม เขาบอกว่าหน้าที่ของเขาคือจงรักภักดีต่อฝ่าบาทเท่านั้น แล้วฝ่าบาทก็ได้ขอให้เซียวตั๋วคิดหาวิธีพาพระสนมตวนเข้าวังหลวงโดยไม่ให้คนต่อต้าน เซียวตั๋วจึงแนะนำว่าเดือนหน้าจะมีเทศกาลสรงน้ำพระ ทุกคนต่างก็ไปที่วัดฐานซี ฝ่าบาทก็ให้พระสนมคัดพระสูตรด้วยตนเอง พอถึงตอนนั้นก็แสดงให้ทุกคนดูว่านางมีความจริงใจต่อต้าเย่ สร้างคุณธรรม คุณงามความดี แล้วฝ่าบาทก็ถือโอกาสแถลงให้พระสนมกลับเข้าวังหลวง ถึงจะมีคนคัดค้าน แต่ก็คงจะไม่กล้าขัดฮ่องเต้เป็นแน่ หลังจากนั้นเซียวตั๋วก็สั่งให้ซีหลางออกตามหาร่างของพี่ชายปู้อินโหล แต่โชคดีมากที่เขายังไม่ตาย ทางด้านของปู้อินโหล นางก็ฝันว่าคนที่ถูกนางแทงเป็นเซียวตั๋ว นางตกใจตื่น ในตอนนี้นางเริ่มจะเข้าใจแล้วว่าฮ่องเต้ พยายามจะควบคุมและครอบครองนางอย่างเด็ดขาด ปู้อินโหลนางก็รู้สึกกลัวหวาดวิตกเป็นอย่างมาก แต่นางก็พยายามนั่งคัดพระสูตรด้วยตัวเอง ทางด้านขององค์หญิงเหอเต๋อก็บุกไปหาเซียวตั๋ว นางพยายามจะเตือนเซียวตั๋วเรื่องของพระสนมตวน เซียวตั๋วก็ไม่ยอม และเขาก็ยังบอกอีกว่าฮ่องเต้ไม่คู่ควร ฮ่องเต้ทำอะไรกับปู้อินโหลไว้บ้าง ท่านไม่รู้หรอกหรือ องค์หญิงก็ถามว่าในเทศกาลสรงน้ำพระเจ้าจะทำอะไร เซียวตั๋วก็บอกตรงๆว่าเขาอยากพบนาง และถ้าอยากจะหยุดเขาก็ตามสบาย หลังจากนั้นองค์หญิงเหอเต๋อก็ได้ถามกับนางกำนันว่าเกิดอะไรขึ้นกับปู้อินโหล นางกำนันจึงเล่าให้ฟังว่าฝ่าบาทสั่งโบยบ่าวจนตาย รวมถึงลูกพี่ลูกน้องของปู้อินโหล ส่วนพระสนมก็นอนไม่หลับมาหลายคืนแล้ว ร่างกายก็เริ่มเหมือนคนป่วย และไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น แล้วก็มาถึงวันสรงน้ำพระ หลังเสร็จพิธีพวกขันทีก็เข้ามาช่วยพยุงปู้อินโหล พร้อมกับเตะเอากล่องที่ใส่พระสูตรที่นางพยายามคัดนั้นออกไปให้ห่างๆ ไทเฮาที่เห็นปู้อินโหลก็ถามว่านางมาทำอะไรที่นี่ ฮ่องเต้จึงบอกว่าพระสนมตวนเฟยตั้งใจคัดพระสูตร 12 ม้วน เพื่อถวายแด่พระพุทธองค์ แล้วฝ่าบาทก็หันมาบอกให้ปู้อินโหลรีบถวายพระสูตร นางมองหาพระสูตรที่วางเอาไว้ก็ไม่เจอ จึงบอกว่านางลืมเอามา ฝ่าบาทก็ถามว่าเจ้าเอาไว้ตรงไหน ข้าจะให้คนไปเอามา ไทเฮาก็บอกว่าไม่ทันแล้วถึงเวลาเจ้าอาวาสจะเทศน์พระไตรปิฎกแล้ว และในระหว่างนั้นเซียวตั๋วก็ให้นางกำนันเข้าไปบอกกับปู้อินโหลว่าฮองเฮาหลงอันนัดพบเพื่อปรับความเข้าใจที่ทะเลสาบ และยังจะบอกเรื่องเกี่ยวกับตอกลูอี้เมื่อ6 ปีก่อน และฮองเฮาก็หันมามองพวกนางด้วยเช่นกัน ปู้อินโหลจึงยอมออกไปพบ ฮองเฮาเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ นางจึงแกล้งทำเป็นว่านางเวียนหัว และก็ได้ตามปู้อินโหลออกไป องค์หญิงเฮอเต๋อเห็นความผิดปกติ ทั้งฮองเฮาและปู้อินโหลต่างก็ออกไปข้างนอก องค์หญิงจึงเดินตามพวกนางออกไป ปู้อินโหลบอกนางกำนันว่านางจะออกไปเอง นางกำนันคนนั้นจึงถูกฮองเฮาเรียกถาม นางถามว่าตวนเฟยต้องการไปที่ใด นางกำนันจึงได้โกหกว่าตวนเฟยแค่ถามทางเท่านั้น ฮองเฮารู้ทันจึงตบนางไปหนึ่งที องค์หญิงเหอเต๋อจึงบอกว่าหม่อมฉันเรียกตวนเฟยออกมาเอง หม่อมฉันฟังพระสูตรจนเบื่อ จึงวานให้ตวนเฟยไปหยิบของเล่นบางอย่างมาแทนหม่อมฉัน แล้วจะทรงกิ้วไปทำไม แล้วองค์หญิงก็ลังให้ฮองเฮาไปฟังพระสูตรเป็นเพื่อนไทเฮา ส่วนปู้อินโหลก็มาถึงที่ริมทะเลสาบ เห็นเรืออยู่หนึ่งลำ นางก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะยังคิดว่าฮองเฮาจะหลอกนางมาฆ่าหรือเปล่า และในขณะเดียวกันก็เกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์ท้องฟ้าก็เลยมืดมิด เซียวตั๋วเดินมาข้างหลัง ดึงมือของนางเข้าไปในเรือ แล้วเขาก็เตะเอาไม้กระดานออก ปล่อยให้เรือแล่นออกไป นางก็บอกให้เขาใจเย็นๆ ข้างนอกมีทหารองครักษ์ แต่เขาก็เดินเข้าไปกอดปู้อินโหล และบอกว่าไม่ต้องกลัว เขาได้รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว แต่ว่าปู้อินโหลก็กลัวว่าเขาจะตาย ถ้าเขาอยู่กับนาง อำนาจของฮ่องเต้ยากจะรับมือ เซียวตั๋วก็บอกว่าพี่ชายของเจ้ายังไม่ตาย เขาได้ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ปู้อินโหลก็บอกว่าข้าไม่ต้องการท่านแล้ว นางไล่เขาเพราะกลัวว่าเขาจะเป็นอันตราย แต่เซียวตั๋วก็ถามว่าไม่ต้องการทำไมยังเก็บแหวนของเขาเอาไว้ล่ะ ปู้อินโหลนางจึงถอดสร้อยเทพมัจฉากับแหวนทิ้งออกไป แล้วบอกว่าไม่ต้องการมันแล้ว เซียวตั๋วก็ดึงเอาสร้อยที่ฮ่องเต้มอบให้กับปู้อินโหลทิ้งไปเช่นกัน นางจึงถามเขาว่าท่านบ้าไปแล้วหรือ เซียวตั๋วก็บอกว่าใช่เขาบ้า เขาจะไม่ยอมให้นางตกเป็นของฮ่องเต้ และในวันนี้ปู้อินโหลก็ตกเป็นภรรยาของเซียวตั๋วโดยสมบูรณ์ แล้ว EP ที่ 25 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็กลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ